กูเหลืออยู่ห้าสิบบาทเนี่ย
หนึ่งเริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ One Day Trip กับ Strawbare นะคะ วันนี้ค่ะเรามาพบกับแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ที่บังเอิญมาเจอกันคุณหวินค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณมาทำไมคะ
นั่นสิคะมาซื้อหนังสือลดราคาค่ะ
ถามแปลกเลยว่ามางานหนังสือมาทำไม
อืม เออ มาทำไมวะ
เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้คุณหวินได้หนังสืออะไรมาบ้างนะคะ
เราหลบหลบทางนิดนึงดีกว่าไหมคะ เราอยู่กลางบึง
นี่ค่ะ
เอ้ย กลางบึง
กลางเรื่องเรื่องเรื่องอะไรคะ
โซรามาเมะคุง
โซรา
อ๋ออ๋อให้เขาพูดค่ะ
มาเมคุงโนะ
ไม่เรื่องอะไร เรื่องอะไร ใครเขียน
ฮะ นาคายะโอเซ
พูดพูดแบบพูดแบบนั้น
กูอ่านออกไหมล่ะ สมมติดิ พอเราไปชม
เอาใหม่ค่ะ
ฮาฮามาสนะนะโอเอะ
อืม
โซลาอาโออีเนี่ย
อ๋อโซระอาโออิเป็นคนเขียนนะคะ
เป็นหนังแบบ
เป็นเป็นหนังเอวี
เห็นไหมคะเอวีเห็นไหมอาบน้ำอาบน้ำอยู่ใน
เป็นนิทานเอวี
โอ้สุดยอดค่ะ
อ่าง
นิทาน
สำหรับที่
นี่
เอวี
คุณโซระอาโออิเป็นคน
เปลือยเปลือยเปลือยหมด
แล้วหุ่นหุ่น S line S line
หุ่นแบบ เอ
เรามาดูข้างในกันค่ะ ว่าจะมีภาพว่าโป๊เลยตั้งแต่ฉากแรกนะคะ
นี่นี่นี่ ฉากแรกไม่ใส่อะไรเลย
อือหือแรงค่ะ
นอน
เป็นหนังสือที่แรงมาก
ถ้าอยากจะดูนิทาน เอ วี เรื่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาซื้อได้ที่งานสัปดาห์หนังสือของเราค่ะ
เหลือเล่มเดียวแล้วมันเป็นหนังสือมือสอง
เล่มสุดท้ายนะคะ
ยืมคุณหวินได้นะคะ
เสียใจด้วย คุณหมินจะทำขายดีเอาอีกนะคะ
โซลาเอาอีก
คุณหมินจะทำรีวิวให้ดูนะคะ ติดตามได้ใน Facebook ของคุณหมินนะคะ
เห็นบอกว่าออกมาครับเกี่ยวอะไรกับกูเน็ตกูยิ่งช้าๆอยู่
อ๋อค่ะ
ไหนๆก็ถือแล้ว
หมดแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะที่นะ
มีแค่นี้แหละ
เล่มเดียวอะคะ
เล่มเดียวค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ งั้นก็คุณหวินฝากอะไรถึงชาว Strawbare ที่เหลือที่เบี้ยวนัดวันนี้หน่อยค่ะ
นัดกันด้วยเหรอ
ก็กะว่าจะนัดกันค่ะแต่ไปมามันร่มแล้วอะค่ะ
อ๋อ งั้นกูก็เข้ามาเสือกแทนใช่ไหม
อ่ะงั้นกลับปิดให้หน่อยค่ะ
ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ